และขออนุโมทนา ญาติโยม ผู้ตั้งใจบำเพ็ญกุศลทั้งในส่วนตนและเพื่อคนที่จากไป ในเบื้องต้นนั้นการบำเพ็ญกุศลในวันคล้ายวันเกิด การเกิดที่ดีก็คือการเกิดบุญกุศลในจิตใจของเรา ในวันนี้ท่านผู้มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็เกิดคุณงามความดีขึ้นในจิตในใจ แล้วก็นึกถึงการบุญสุนทาน ที่ควรประพฤติปฏิบัติ จึงได้ จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลปรารภ เหตุคือวันคล้ายวันเกิดของตนเอง ในทางพระพุทธศาสนาชีวิตที่ดีนั้นมีอยู่สามชีวิตด้วยกัน ประการที่หนึ่งท่านเรียกว่าสุชีวิต คือการที่ได้เกิดมาดี การเกิดมาดีในที่นี้หมายถึงการเกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้นำพา ให้รู้จักเส้นทางสายบุญสายธรรม การเกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิเช่นนี้ท่านเรียกว่าสุชีวิต คือการมีชีวิตที่ดี ประการที่สองเศรษฐชีวิต การมีชีวิตที่ประเสริฐ การที่มีชีวิตที่ประเสริฐ หมายความว่า ท่านผู้นั้น เข้าวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญกุศลกรรมให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีโอกาสหาโอกาส ได้เข้าวัดในการบำเพ็ญกุศล สูงขึ้นไปนั้นคือการรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็นำไปปฏิบัติ ชีวิตเช่นนี้ท่านเรียกว่าเศรษฐชีวิตคือชีวิตที่ประเสริฐ ประการที่สามคืออโมฆชีวิต อโมฆชีวิตคือชีวิตที่ไม่เป็นโมฆะชีวิตที่ไม่สูญเปล่า ชีวิตที่ไม่ว่างเปล่า คนที่มีชีวิตไม่ว่างเปล่าไม่สูญเปล่าไม่เป็นโมฆะ คือการได้ทำประโยชน์ เพื่อคนอื่นเพื่อสังคม เพื่อพระศาสนาเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งในวันนี้ ท่านผู้มี วันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็ถือว่ามีชีวิตครบทั้งสามประการ ตามหลักของพระพุทธศาสนาคือเป็นสุดชีวิตมีชีวิตที่ดีงาม เป็นเศรษฐชีวิตมีชีวิตที่ประเสริฐ แล้วก็เป็นอโมฆชีวิตเป็นชีวิตที่ไม่สูญเปล่าไม่ว่างเปล่า จากคุณงามความดี เพราะฉะนั้นวันนี้จึงได้ปรารภการบุญสุนทานสำหรับตนเองให้เพิ่มขึ้นให้สูงขึ้น แล้วก็กุศลจิตที่สถิตอยู่ในขณะจิตของตนเองนี้ ก็จะช่วยหล่อเลี้ยงวิถีการดำเนินชีวิตของตนเอง ให้เป็นไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น คนที่จะเจริญก้าวหน้า สูงขึ้นยิ่งขึ้นนั้นก็เพราะจิตของตนเอง ได้ยึดเหนี่ยวหน่วงเหนี่ยวเกาะเกี่ยวอยู่กับคุณงามความดี เมื่อจิตของเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยคุณงามความดี จิตของเราก็จะดึง เอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เข้ามาสู่ครอบครัว เข้ามาสู่หน้าที่การงานของเรา เพราะว่าจิตนี้มีสภาพ มีพลัง มีอานุภาพ ในการซึมซับรับเอาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตด้วยพื้นฐาน คุณงามความดี ที่จิตของเรามีพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ก็ขออนุโมทนาต่อท่านผู้มี วันคล้ายวันเกิดในวันนี้ การเกิดที่ดีก็คือเกิดคุณงามความดีในจิตใจ อย่าได้แผ่ได้แสดงออกถึงงานคุณงามความดีที่อยู่ในจิตใจของตนเองนี้ ผ่านการบำเพ็ญกุศลให้เพิ่มมากขึ้น จึงน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งว่าบัดนี้บุญก็ได้รักษา บัดนี้คุณงามความดีก็ก้าวหน้าขึ้นเจริญยิ่งขึ้น สมแล้วที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา สมแล้วที่ได้เกิดมาแล้วได้นำเอาธรรมะเข้าประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง จึงเป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิตที่ประเสริฐ และเป็นชีวิตที่ไม่ว่างเปล่า ไม่สูญเปล่า พร้อมกันนั้นในวันนี้ท่านดอกเตอร์นาถนภา ทัตติยโชติก็ได้ปรารภ การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานให้กับท่านผู้วายชน ซึ่งเป็นปิยชนคนที่รัก เมื่อครั้งท่านเหล่านั้นมีชีวิตอยู่ ท่านดอกเตอร์นาถนภา ทัตติยโชติก็คงได้อุปถัมภ์เลี้ยงดูปฏิบัติหน้าที่ของตนเองต่อท่านเหล่านั้นเป็นอย่างดี พอท่านเหล่านี้ได้ล้มหายตายจากไป ก็ยังไม่ทอดทิ้งไม่ทอดธุระ ก็ส่งบุญกุศลเหล่านี้ไปถึงท่านเหล่านั้นด้วย เรียกได้ว่าเมื่อท่านอยู่ก็ได้เลี้ยงกาย เมื่อท่านตายก็ได้เลี้ยงวิญญาณของท่านเหล่านั้น คือส่งเอาคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญเป็นกุศลทักษิณานุปทานเหล่านี้ อุทิศไปให้ท่านเหล่านั้น ถือได้ว่าเป็นผู้มีความกตัญญู ถือได้ว่าเป็นผู้มี ความเคารพนอบน้อมและความอาลัย ความระลึกนึกถึงท่านผู้จากไป ถามว่าท่านเหล่านั้นจะได้รับบุญกุศลทานบารมีความดีที่ได้ทำในวันนี้หรือไม่ ตอบว่าท่านเหล่านั้นถ้าอยู่ในภพภูมิที่สามารถจะพึงรับได้ ท่านเหล่านั้นก็จะได้รับ ถามว่าท่านเหล่านั้นถ้าไม่ได้รับแล้วกุศลผลบุญจะไปตกแก่ใคร กุศลผลบุญเหล่านี้ก็ไม่สูญหายไปไหน กุศลผลบุญนี้ก็จะถึงแก่บรรดาญาติของเรา ซึ่งต่างภพต่างภูมิ ซึ่งเป็นบุคคลที่เราอาจจะไม่ทราบ และก็อาจจะรอคอยบุญกุศลของเราเป็นแน่แท้ เพราะฉะนั้นกุศลที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ไม่สูญเปล่า บรรดาญาติทั้งหลายของเรา พบแล้วพบเล่าชาติแล้วชาติเล่าอาจจะมีบางท่านบางคนที่ตกหล่น เผลอไปไม่ได้รับส่วนกุศลก็จะได้รับในส่วนกุศลในครั้งนี้ และแม้ว่าท่านเหล่านั้นเกิดในสุคติภูมิ ที่มีข้าวปลาอาหารทิพย์อยู่แล้วบุญกุศลนี้ก็ไม่หายไปไหนก็จะสะท้อนย้อนกลับมาถึงแก่ท่านดอกเตอร์นาถนภาทัตติยโชติเพราะธรรมนะว่าบุญกุศลที่ทำแล้วเป็นสภาพที่ไม่สูญเปล่า ยังสถิตอยู่ในขณะจิตอยู่ในขันธสันดานอยู่ในหัวจิตหัวใจของท่านผู้บำเพ็ญกุศลนั้นๆเพราะฉะนั้นวันนี้จึงน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งทั้งสองท่านทั้งสองคณะว่า ได้มาแสดงออกถึงความดีงามที่อยู่ในจิตใจของตนเองให้ปรากฏ โดยผ่านการบำเพ็ญกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ทั้งหมดมีพระเดชพระคุณพระราชรัตนมุนีเป็นต้นเป็นประธาน ได้ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจบำเพ็ญให้ดีงามในวันนี้ ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจบำเพ็ญในวันนี้ได้สะท้อนย้อนกลับ ให้แก่ท่านทั้งหลายให้มีอายุวันนะสุขภละ มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ได้ดำเนินชีวิตปราศจากอุปสรรคพยานอันตรายต่างๆให้บรรลุถึงความมุ่งมั่นปรารถนาที่ได้ตั้งไว้แล้วโดยสำเร็จโดยพลันโดยพลันทุกท่านทุกคนเทอญ